สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้าง ช้างทองคำนะคะ ซึ่งเป็นที่พำนักพักพิงของพ่อพลายเอกชัยนะคะซึ่งเป็นที่รู้จักกันนะตอนนี้มาอยู่ที่ ตำบลห้วยแห้งอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ และก็ท่านพ่อพลายเอกชัยนั้นตอนนี้นะขณะนี้เวลานี้เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกเลยนะคะ จะเห็นว่าณขณะนี้นะคะจะมีผู้ชมประชาชนทั่วไปนะคะได้หลั่งไหลกันมาให้กำลังใจมาชมพ่อพลายเอกชัยกันนะคะรวมทั้งให้กำลังใจกับทีมงานที่ดูแลพ่อเอกชัยด้วยค่ะ หลังจากที่มีข่าวคราวเกี่ยวกับพ่อพลายเอกชัยนะคะออกตามสื่อต่างๆแล้วก็เป็นที่รู้จักกันดีของพี่น้องประชาชนทั่วทุกภาคเลยค่ะทุก แห่งหนตำบลใดก็หลั่งไหลกันมานะคะมากันเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็มาช่วยในเรื่องของสนับสนุน ในปัจจัยต่างๆที่มีความจำเป็นนะคะแล้วก็มาอย่างน้อยก็เป็นการให้กำลังใจนะคะ เมื่อยามมีอุปสรรคอันใดก็ตามนะคะคลืบคลานเข้ามานะคะที่พ่อพายเอกชัยและท่านประธานธนบดีได้เจอทุกวันนี้นะคะเป็นเรื่องที่เราจะต้องช่วยกันปกป้องนะคะปกป้องแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้นะคะกำลังใจเท่านั้นกำลังใจจากพี่น้องประชาชนเท่านั้นนะคะที่จะเป็นแรงใจอย่างดีนะคะให้ขับเคลื่อนผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะเป้าหมายเราอยู่ข้างหน้าเราต้องมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะเราจะไปพร้อมกันนะคะแล้วเราก็จะสนับสนุนเราจะให้กำลังใจนะคะทั้งทีมดูแล พ่อพายเอกชัยเราตลอดไปนะคะ ท่านใดที่ได้ทราบข่าวเกี่ยวกับพ่อพายเอกชัยแล้วนะคะถ้าหากว่าท่านอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตามนะคะไม่ว่าทั่วโลกหรือภาคใดของประเทศไทยก็ตามนะคะหากมาไม่ได้ก็ส่งกำลังใจมาค่ะส่งกำลังใจมากันเยอะๆนะคะ ก็ถ้าหากว่าท่านใดที่สามารถมาได้นะคะก็อยากจะให้มาเยี่ยมชมกันนะคะเราอาจจะมีเวลาเหลือไม่เยอะนะคะเราไม่รู้ว่าอุปสรรคอันนั้นจะใหญ่หลวงแค่ไหนจะเป็นอย่างไรเราไม่สามารถทราบได้นะคะหากท่าน ทุกท่านได้ทราบข่าวแล้วก็อยากจะให้มากันเยอะๆค่ะมาให้เห็นหน้านะคะให้ท่านพ่อได้มีกำลังใจในการฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้นะคะ ณเวลานี้เราอาจจะได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับท่านพ่อเอกชัยในทางอื่นๆบ้างอะนะคะ สิ่งต่างๆที่ออกมาจากสื่อต่างๆที่เราได้ยินได้ฟังมานะคะเราก็ต้องไปให้เห็นด้วยตัวเองเลยนะคะ ไปศึกษาไปดูจริงๆนะคะ ไปดูของจริงแล้วก็จะได้พบกับความเป็นจริงนะคะ ที่ท่านพ่อไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดกันนะคะ ไปกันเยอะๆนะคะ ไปให้กำลังใจที่ศูนย์ช้างทองคำสระบุรีนะคะ
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.